เดือนเนี้ยไม่ใช่เดือนนี้สิก็เดือนนี้เนาะ มันจะเป็นแบบเด็กเข้ามาเด็กเฟรชชี่เยอะ
ใช่ อือฮึ
มหาลัยเราก็มีเด็กเฟรชชี่เนาะ สมัยที่เราเป็นเด็กเฟรชชี่เนี่ย
แม่นแล้ว
เราทำอะไรกันบ้างเราอยู่ตรงไหนกันณจุดๆนั้น
เราอยู่ตรงไหนอะ
ตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆใช่ปะ
อ่าใช่ใช่
ก็อยู่บ้านไง
แบบ ก่อนวันเฟรชชี่ day ใช่ไหม กูเดินสำรวจมอคือเดินเข้าไปอ่ะกูประหม่ามากกูเข้าไปแค่แบบยืนตรงประตูมออะแล้วกูก็มองตึกไอ้เหี้ยแล้วกูก็เดินออกมาไอ้สัส
เอ้าแล้วไม่เข้าไปอะ
อย่างเหี้ย เขิน
เออแล้วมันไม่เดินเข้าไปอ่ะ
เขิน
เกิดอะไรก่อน
ไอ้เหี้ยมึงดูดิแต่ละคนแม่งแบบแม่งติด glam มากอ่ะไอ้สัตว์ใส่ชุดแต่ละคนแม่ง ทรงติด glam จัดอ่ะไอ้ตอนนั้นพอมาตอนนี้ก็รู้ว่าแบบไอ้สัตว์เขาไม่ได้ติด glam ไอ้เหี้ยเขาแต่งตัวเป็นเฉย เออตอนแรกก็แบบวัน Freshie Day อะไม่รู้ว่าจะไปเกาะกลุ่มไหนจะไปเป็นเพื่อนกับใคร เพราะแบบ เรามาคนเดียวอะเรามาคณะเนี้ยคนเดียวก็คือตอนนั้นอ่ะก็แบบมีเพื่อนทักมา ว่าแบบเออไปด้วยกันไหมคือกูไม่รู้จักเขานะว่าเขาเป็นใครแต่แบบ ทักมาแล้วแบบหา make friend แหละ แล้วกูก็แบบโอเคไปด้วยกัน แล้วกูก็ไปรอเขาที่บีประมาณชั่วโมงกว่าเขาก็มาแล้วก็เข้าไปด้วยกันกับกลุ่มของเขา
อืมเฮ้ยแล้วเขาเป็นใคร
แล้วก็รู้จักกันไม่ได้สนิทขนาดนั้นหรอก แล้วก็แบบ ทำกิจกรรมไปเรื่อยอะนะเราจะไม่พูดชื่อมอเราออกมานะ โอเคทุกคน
ก็คือมอแห่งศรีราชา
ของมอเรา
อร่อยนะ
คณะเราอ่ะเขาจะมีกิจกรรมที่เขาจะให้เราตอบคำถามเป็นแบบ หนังเรื่องนี้เคยเห็นไหมหนังเรื่องนั้นใครทำประมาณนั้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมีการหนึ่งก็คือเขาจะแจกของ แบบ ตอบคำถามแล้วเขาแจกของ แต่ก่อนจะตอบคำถามอ่ะเขาจะเปิดหนังสั้นรุ่นพี่เป็นหนัง thesis ให้เราดูเรื่องนึง เป็นหนังรักเรื่องนั้นอ่ะ ก็คือวันนั้นอ่ะเขาก็แบบพอเที่ยงปุ๊บเขาก็ให้กินข้าวกินอะไรกันใช่ไหม
อืม
แล้วช่วงบ่ายเขาก็ให้เราไปที่ ห้องห้องหนึ่ง กูจะเรียกมันว่า white room แล้วกันเอาเป็น white room
อะไรกันวะเนี่ย
โอเค
ห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่แบบ เราเขาจะปิดเหมือนผับเลยเว้ยเขาจะทำเหมือนผับอ่ะ ให้เราไปนั่ง นั่งเหมือนแบบประชุมผู้ปกครอง สมัยมัธยม เราจะไปนั่งตรงนั้นแล้วก็มาดูการแสดง
อืม
แล้วรุ่นพี่เขาก็จะแสดงให้เราดูแบบรุ่นพี่ นิเทศเนี่ย ทุกๆสาขาจะมาแสดงกัน หลังจากแสดงเสร็จปุ๊บ ก็จะมีอาจารย์พูดขึ้นมาพูด พูดนู่นพูดนี่แบบเขาก็มาพูดแล้ววันนั้นก็จบลง ซึ่งความรู้สึกที่แบบ ที่อยู่ในห้องนั้นน่ะบอกตรงๆเลยว่า แม่ง แม่งกูกลัวมันคือความรู้สึกของการกลัวที่แบบ ไอ้เหี้ย คืออนาคตกูจะเจออะไรวะ คือการแสดงของพี่เขาอ่ะมันเป็นการแสดงที่แบบ อันนี้เล่าก่อนว่ามันจะมีการแสดงหนึ่งที่ เขาจะถ่ายจากข้างนอก และเป็นการถ่าย long take ที่เป็นการแสดง long take เป็นไลฟ์สดการแสดงอะ ไลฟ์มาแล้วตามมายันห้อง white room เนี่ย แล้วคือแบบ3 นาทีแล้วทุกอย่างแม่ง perfect จนกูรู้สึกว่าถ้ากูทำจริงๆกูทำได้ไหม แม่งน่ากลัวมากไม่รู้พวกมึงแบบจำมาได้ไหมหรือพวกมึงมาหรือเปล่ากูไม่รู้ แต่กูรู้แค่ว่า แม่งกดดันมาก คือกดดันในเชิงที่แบบ เขาทำกันได้ยังไงอะเราอยากรู้ แล้วเราจะทำได้ไหม
แสดงว่าการ์ดตอนนั้นคือประหลาดใจสินะ
นั่นคือ Freshie Day วันแรก ใช่ใช่
ประหลาดใจกับความสามารถของพี่เขา
มันประทับใจ ใช่มันประทับใจแล้วมันก็แบบประหลาดใจอะ
อืม
คือกูรู้เลยว่าถ้ากูเรียนที่เนี่ย กูได้งานแน่นอนอะ ถ้ากูตั้งใจ